สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแซลมอนดองซีอิ๊วกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแซลมอน กระเทียม ขิงแก่ งาขาว พริก น้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็โชยุญี่ปุ่นค่ะ แล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ตามด้วยโชยุของเราค่ะ เราจะใส่ไปประมาณ1ทัพพีครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะปรุงตามรสที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็จะใส่ขิงแก่ลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะ คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ชิมดูได้เลยค่ะว่ารสเป็นตามที่เราต้องการไหม ถ้าเราชอบเค็มนะคะ เราก็จะใส่โชยุลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าชอบหวานเราก็จะเติมน้ำตาลนะคะ นี่เราก็จะต้มให้ขิงของเรามัน มีกลิ่นสักนิดนะคะ แล้วเราค่อยปิดไฟค่ะ นี่นะคะ พอเราได้กลิ่นขิงขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็ รอจนกว่ามันจะเย็นนะคะ แล้วเราค่อยไปเทใส่ แซลมอนของเราค่ะ ถ้าเทใส่ตอนมันยังร้อนอยู่นะคะ มันจะทำให้แซลมอนของเรามันสุกได้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารอ น้ำของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำของเราลงไปเลยค่ะ นี้เราก็จะตามด้วย พริกแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยงาค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะ ปิดฝาแช่ไว้ประมาณ1คืนค่ะ นี่นะคะ พอผ่านไป1คืนแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ